กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่กับผมเอง โฟ Gaming เจ เจ ขอนำเสนอ โฟ Gaming เจ เจ กดติดตามให้ถึง สองพัน sub และในวันนี้นะครับพวกเราเนี่ยอยู่กันในเกม Roblox นั่นเอง แต่พวกเราอยู่กันใน map SkibitiToilet versus Cameraman Beta โอเคผมมั่นใจหนึ่งล้าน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 เปอร์เซ็นต์นะครับว่าผมพูดคำนี้ผิดแน่นอน เพราะผมลิ้นอาจจะพันนิดๆหน่อยๆ โอเคเผื่อท่านผู้ชมถามว่าไอตัวเนี้ยมันคืออะไร และกับไอตัวเนี้ยคือตัวอะไรกันแน่ โอเคครับ ซึ่ง Toy SkibitiToilet เนี่ยมันคือตัวนี้ คือดูจากภาพแล้วเนี่ย มีผู้ชายคนหนึ่งออกมาจากส้วมนะคน นี่คือต้นกำเนิดของ SkibitiToilet นั่นเอง ซึ่งมันเกี่ยวอะไรกับ Cameraman มาดูกัน โอเคครับ ผมก็ได้เข้ามาอยู่ใน SkibitiToilet ใน episode หนึ่งถึงสามสิบหก ทั้งหมดเลยอยู่ทั้งหมด สามสิบหก episode นะครับ ซึ่งใน หนึ่ง นาที สามสิบ วิเนี่ย พวกเราก็จะเห็นมีคนเดินเข้ามา แล้วก็มี SkibitiToilet เนี่ยเข้ามา แล้วพอเราก็แค่กดลง เขาก็หายไปแล้ว ซึ่งเขาคนนี้ นั่นก็คือ Cameraman แล้วพวกเราก็จะเห็นว่ามี SkibitiToilet ตัวอันเบอร์นะ และนี่คือกองทัพของ Cameraman ซึ่งพวกเราต้องมาลบสู้กัน นี่คือต้นกำเนิด แล้วมีเพลงสุด epic ที่เขาเปิดมาให้พวกเรา ใช่ครับ พวกเราไปจากการโถส้วมกันทุกคน จะเป็นยังไง ไป โอเคครับท่านผู้ชม พวกเราเนี่ยก็ได้เข้าเกม SkibitiToilet versus Cameraman Beta เป็นที่เรียบร้อยทุกคน ซึ่งพวกเราต้องมาเลือกทีมกันก่อน โอเค เลือกทีมก่อนทุกคน เราจะเป็นอะไร เราเป็น SkibitiToilet ทุกคน ไอ้ยา โอ้ย มีทั้งเอ่อ Skibidi แมงมุม มีน่าจะดีเจหรือเปล่า อันนี้ police อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้ อันนี้ทหารทุกคน ผมดูจากชุดนะ ผมผมรู้จักชื่อจริงๆ แล้วอันนี้โถส้วมดำ อันชักโครกแบบคลาสสิกเลยทุกคน พวกเราจะข้ามขั้นไหม ไม่ พวกเราต้องไป เอ้ย you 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 control me บอเขาน่าจะเป็น ฮะ เออเอ้ย ขอบคุณครับพี่ โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนะแล้วออกไง โอเค มันผมได้ตัวโกงเข้ามาทุกคน บอสใหญ่เลยทุกคน มีเสียงด้วยกรีดอัดหน้าทุกคน พวกเราจะไปกรีดอัดหน้า โอ้โหทุกคน เพลงช้ามากทุกคน หลับไม่ได้วินไปเลย วินช้ามากทุกคน เอ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่มากลูก โอเคเจ้า Cameraman bro come on baby เอ้ย ผมจะไปหาคาเมล่าเอ้ย เขาอยู่ทีมสีฟ้าเขาต้องเป็นคาเมล่าแน่นอน เอา เอาดิ come on เออ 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 อือหือโอเคทุกคน เฮ้ย คาเมล่าอยู่ไหน คาเมล่าทุกคน นี่ทุกคนพวกเราเจอ Cameraman แล้ว มาดิ คาเมล่า นี่แน่ come on baby ตัวใหญ่ก็ไม่ว่าแข็งแรงทุกคน มันไม่แข็งแรงแม้แต่นิดเดียว โอเค อันดับต่อไปเนี่ย เนื่องจากไม่มีใครพาผมเข้าไปหา เออ ตัวนี้ผมเรียกว่า Big Toilet แล้วกัน Big ชักโครกทุกคน ใครที่กินข้าวอยู่ขออภัยด้วยนะครับ คือไม่มีใครพาผมเข้าไปแล้ว ซึ่งราคาตัวใหญ่อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux ทุกคน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux ซึ่งตัวนี้น่าจะชักโครกดำ แล้วก็มีเครื่องสิ่งปฏิกูลอยู่ด้านหลัง เก้าสิบแปด Robux speed ก็น่าจะเร็วกว่าที่คิดนะ น่าจะดีกว่าไฟมั้งทุกคน ดีกว่าบิน อันนู้น control เหมือนที่เพื่อน control เราเมื่อกี้เลยทุกคน control แล้วพาเข้าไปในห้องนะ สุดยอดมาก โอเค ตัวแรกนะครับที่พวกเราจะเป็นคือคลาสสิกเลย อยากเป็นคลาสสิก อันไหนคือคลาสสิก อันนี้หรือตัวเล็ก เป็นตัวใหญ่ก่อนทุกคน โอ้ อือหือ ไป ไปที่ teleport หนึ่งทุกคน แล้วก็เปิดเพลงมาเลย Speed of One โอ้ ดูหน้าตาสุด Amazing ดิ เหมือนคนไม่ได้นอน สามสิบห้า ปี โอเคทุกคน เนื่องจากผมไม่เจอ Cameraman สักกระตัวเดียวทุกคน จะไปรีวิว skin ต่อไปเลยดีกว่า โอเค skin ต่อไปที่เราจะรีวิวคือตัวเล็กทุกคน นี่มีตัวใหญ่ก็ต้องมีตัวเล็กจริงปะพ่อลูกเลย ต่อไป โอเค พวกเราได้เจอ Camera spawn ทุกคน พวกเราจะบุกไปยันลังตรงนู้นเลยทุกคน แหมยืนเอกเท่เลยนะ ได้ เจอ Skibidi Toilet One เอ้ย ตกใจ Come on มาสิอือเรียบร้อยหนึ่งคน มาสิ มา มาเจ้าคาเมล่าทั้งหลาย นี่แน่ นี่แน่เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง อ้าวแคมป์แคมป์อ่ะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อน เอาเข้าไปได้ไงอ่ะ มาดิ ผมเข้าไม่ได้อ่ะ อ่าได้คาเมล่าเรียบร้อยไปอีกหนึ่งสิ เพื่อนขอปีนหัวหน่อยเออเออเออ ท่านผู้ชม คาเมล่าอยู่ในนั้นอย่างเดียว โอเคไม่เป็นไรทุกคนพวกเราเนี่ยจะรีวิวไปเรื่อยๆโอ้ spin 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 ไลท์ลาวโอ้โอ้ก็นี่นะครับก็จะเป็นอ่าแมงมุมสีดำ Skibidi Toilet เล่นแบบ spider ทุกคนแล้วเพลงครับ เพลงก็ออกช้าๆทุกคน ตัวต่อไปที่ผมจะเลือกเนี่ยเป็นทหารแน่นอนผมอยากเป็นทหารเปิดเพลง เพลงจะออกแนวช้าๆทุกคนช้าๆมีความหลอนนิดหนึ่ง โอเคโย่นายพล สวัสดีครับท่าน สนใจไปเอ่อร่วมพลกับ Cameraman ไปลอบสังหารเขากันพวกเราไม่ยอมที่เขามาต่อต้านชักโครกแบบพวกเรา พวกเราเอ้ยบังเพื่อน พวกเราออกจะหล่อเหลา เฮ้ยบัง พวกเราเนี่ยออกจะหล่อเหลาหน้าครบ ใช่ หน้าครบมากทุกคน เฮ้ยเข้าได้ทุกคนเข้าได้ โอเค come on อ่ามาคาเมล่ามาสิใครใครจะเจ๋งกว่ากัน มามาสิมาเออเออเรียบร้อยไปหนึ่ง ผมจะเสร็จอีกหนึ่งแล้วเนี่ยเอ้ยเพื่อนใจเย็นเราเพื่อนกันนะเราเพื่อนกันเราเคยรู้จักกันนะ คือเออจำไม่ได้เหรอเคยเคยเออ ผมเกลียดเกมนี้ ต่อไปจะเป็นเอ่อ สีฟ้าทุกคนเอ้ยลายโซนิกด้วยทุกคน โอเคโซนิกโซนิกวิ่งเร็วไหมวะ วิ่ง โคตรเร็วเลยก็ โอเคต่อไป ซี วี ดี สี่ plus สี่บวกนั่นเอง คือเพลงจะเร็วขึ้นทุกคน เร็วมากๆเร็วมากๆด้วยแต่ว่า Cameraman อ้วมาแล้ว come on นายใช่หรือเปล่า Cameraman ยื้อ เรียบร้อยไปหนึ่งทุกคน เฮ้ยไม่จริงเพื่อนเพื่อนนี่เออ แรงเกิน โอ้เดี๋ยวนะ เอ้ย โอเคทุกคนผมไม่หัวล้านละ ผมมีผมที่ยืมจากผมของผมใครบางคนคือผมเนี่ยได้ผมของผม ของใครบางคนเอ้ยนี่ไงผมของผมชายคนนี้หรือเปล่าผมเนี่ยผมได้ผมฟรีจากชายคนนี้ทุกคนแล้วผมผมผมเนี่ยเพราะเราจะไปร้องตำรวจทุกคน ดูทางง่วงแหละโอเคผมอยากเป็นตำรวจละผมได้เป็นทหารแล้วผมได้เลื่อนยศเป็นตำรวจ โอเคพวกเราก็จะไปปราบ นี่นะ ปราบ Cameraman ทุกคน เฮ้ยชายบิ๊กบึ้มคนนั้นอะ อยากเจอตำรวจจับไหม Police สปิริต ตำรวจมาแล้ว come on มาดิ ตำรวจจบโอเคจบที่ตำรวจเราต้องไป ดีเป็นดีเจทุกคนดีเจสปิริต ไปกันเพราะเราจะไปเปิดเพลงอัดหน้าเขาทุกคนเขาเอ่อกล้องวงจรปิดของเขาจะได้ระเบิดตายทุกคน เปิดเพลง โอเคป่ะ come on อย่า อี ดีเจ โอเค ตัวสุดท้ายฉันหวังพึ่งนายได้ใช่ไหม เจ้าสมิดิพัสหกขอเรียกว่า ไอหลายหัว ไอหลายหัวเนื่องจากมีสามหัวทุกคนเออไปนี่อยากแคมป์มาสิมาเออ ไม่จริงมันยึดของพวกเราได้มันเป็นได้ไงพลทหารยอมไหม ตอบหน่อยก็ดีโอเคผมจะเป็นโซนิกทุกคนแล้วก็ จะไปสังหารสักสองสามคนแล้วพวกเราจะไปเปลี่ยนพรรคไปเปลี่ยนฝ่ายทุกคนไป มาคาเมล่ามาสิตายหนึ่งเรียบร้อยสองผมก็เรียบร้อยสามทุกคน โอเคพวกเราจะไปลองเปลี่ยนทีมจาก Skibidi Toilet กลายเป็น Cameraman ทุกคน ป่ะ Cameraman โอเค Cameraman ปิ๊งปัง พวกเราอยู่ที่ในกองทัพแห่งหนึ่ง ฮะ คาเมล่า ชุดสูทสุดหล่อเหลา พร้อมกับ ชุดเกราะและกล้อง ปุ๊บ โอเคนี่คือเอ้ยเดี๋ยวนะ หนึ่งเก้าสี่ โอเคนี่คือการถ่ายทอดสด โดยอะไรไม่รู้ โอเคใส่ชุดเกราะด้วยทุกคนป้องกันเอ่อ การกดชักโครกพลาดทุกคน โอเคทุกคนพวกเราจะไปปราบเหล่าร้าย นั่นก็คือ SkibitiToilet นั่นเอง พวกเอ้ยหันมานี่ พวกเราเนี่ย ต้องไปจัดการไอ้ตัวนี้ให้ได้ มันจะทำให้ประเทศชาติเราเจริญขึ้นทันที เอ้ย นายบังอ้อเจ้าบังอาจมากนะ ที่เข้ามาถึงที่นี่ เจ้าเล่นผิดคนแล้วล่ะ ยาโล come on อ้าง มาดิ เรียบร้อยหนึ่งเรียบร้อยสองครับ เรียบร้อยครับผมเนี่ย เรียบร้อย โอเค ไม่เป็นไร มีป้าย กดไลค์ โอเคครับท่านผู้ชม เห็นป้ายนี้ไหมครับ โอเค ป้ายนี้เขาบอกให้กดไลค์ทุกคน ใครเนี่ยที่คือชื่นชอบคลิปนี้เนี่ย หรือชอบเนี่ย กดไลค์ให้หน่อยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนิดเล็กน้อยๆทุกคน นี่อะไรครับ ประเทศไทยรวมละเนื้อ แล้วพวกเราก็มีไม้ดูดซ่วมทุกคน ปั๊มส้วมอ่ะทำให้น่าจะไอตัวนั้นลงไป นี่พวกเราต้องใส่กล้องกับชุดเกราะนะครับ เพื่อเป็นการป้องกัน แล้วมี Bloxy Cola ของ Roblox ให้พวกเรา eat ทุกคน น่าเป็นการเพิ่มเลือดใช่ปะ ใช่แหละ ใช่แหละ โอเค ไป โอเค รู้สึกกองทัพของพวกเราเยอะพอสมควรแล้วทุกคน พวกเรา ไปกันเพื่อนๆ พวกเราไปบุกฐานทัพ SkibitiToilet กันทุกคน ทำให้ประเทศชาติเราเจริญขึ้น ไป โอเค ข้าศึกอยู่ด้านหน้าสองตัวใหญ่ๆ เออ แต่ฝ่ายเราใหญ่กว่า เออ นายอย่าเพิ่งถีบเพื่อนตัวเองสิ โอเค เรียบร้อยครับ กองทัพเราเป็นไปด้วยดีครับท่านผู้ชม โอเคครับ ก็สมควรแก่เวลานะครับท่านผู้ชม ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยก็ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม โอเค ใครที่สนใจเล่น map นี้ผมจะทิ้งลิงก์ map นี้ไว้ด้านล่าง description นะครับท่านผู้ชม โอเค ไว้เจอกันท่านผู้ชม โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว come on ไอ้ชักโครกชัก เขาไม่ฆ่าผมเข้าใจดี มาเรียบร้อย โอเค ผม เอ้ย เดี๋ยว กดไลค์ทุกคน กดติดตามให้ผมด้วย โอเค ไปละคามุย